สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เสนอเมนูต้มไก่ ต้มไก่แบบบ้านๆนะคะ ใส่ใบมะขาม ว้าว เครื่องปรุงแน่นๆเลยค่ะ หัวหอมค่ะ ตะไคร้ กระเทียม ใบมะกรูด น้ำเดือดแล้วใส่ไก่ลงไป ต้มไก่ใส่ใบมะขามนะคะเพื่อน ต้มแบบบ้านๆเลยค่ะ ว้าวเลยนะคะ รอเดือดค่ะ ไฟแรงเลยนะคะ วันนี้ นี่ใบมะขามข้างรั้วบ้านยายน้องนะคะ <laughs> อ่อนๆเลยค่ะ วันนี้ยายน้องไม่ใส่พริกสดนะคะ ยายน้องใส่พริกขั่ว คั่วไว้เรียบร้อย พริกแห้งคั่วนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ ใบกะเพรานะคะ ว้าวว้าว ความเปรี้ยวของใบมะขามอ่อนนี่นะคะ จะเปรี้ยวแบบนวลๆนะคะ ไม่เปรี้ยวโดดเหมือนอ่า เหมือนมะนาวนะคะ ถ้าใครเคยได้ชิมแล้วจะจะรู้ว่าอร่อยแบบนวลๆค่ะ อร่อย แต่ยายน้องจะต้มไก่ไปเปื่อยนะคะ ยังไม่คนค่ะ รอน้ำเดือด เครื่องจุกๆเลยนะคะ วันนี้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดข้างบ้านนะคะ มีพร้อมค่ะ ว้าว ใบมะขามก็ข้างบ้านนะคะ ยายน้องจะใส่ใบมะขามไปหน่อยนึงก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋ายายน้องจะไม่ใส่เยอะ ค่อยชิมนะคะ ว้าว ใส่ลงไปเลยค่ะ ครึ่งนึงก่อน นี่ จะได้รู้ว่าเขาเปรี้ยวประมาณไหนนะคะ ต้มไก่ให้สุก <laughs> หอม หอมนะคะ หอม ใส่แต่ใบมะขามไปก่อนค่ะ แล้วยายน้องก็ชอบมะเขือเทศแบบเปื่อยๆนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป กะเพราไว้ใส่ทีหลังนะคะ กะเพรากับพริกไว้ใส่ทีหลัง เน้นมะเขือเทศเปื่อยๆนะคะ ว้าว เนี่ยค่ะ พอใส่ใบมะขามลงไปนะคะ น้ำเขาจะออกแบบ แบบนวลๆขาวๆนะคะ ความเปรี้ยวก็จะทำให้น้ำ น้ำต้มเราออกแบบนวลๆนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะค่ะ แค่ใส่น้ำปลากับผงนัวแค่นั้นแหละค่ะ ยายน้องไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะ แต่ถามว่าเคยกินไหม เคยกินค่ะ นานๆกินทีนะคะ ต้องรอใบมะขามอ่อนออก ว้าว ว้าว อันนี้ก็ใบมะขามข้างบ้านนะคะ ว่าจะหม้อเล็กก็หม้อใหญ่อีกแล้วค่ะเพื่อนซด เอาต้มน้ำซดนะคะ ยายน้องชอบเปรี้ยว นี่ เดี๋ยว พริกเราก็จะใส่แบบ ฟังเสียงนะคะนี่กรอบๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อน ยายน้องจะไม่ใส่พริกสดยายน้องจะใส่พริกขั่วหอมๆพริกแห้งเอามาคั่วนะคะ ว้าว อุ้ยโดดอีกแล้วพริกยายน้องโดดอีกแล้ว เดี๋ยวจะยกลงแล้วค่อยใส่ค่ะ อุ้ยลงไปแล้ว ลงหม้อไม่เป็นไรค่ะอย่าให้เขากระเด็นออกว้าว นี่ทำแบบนี้เลยนะคะ <laughs> ทำเหมือนกับแก้มอะค่ะเพื่อนจ๋า เดี๋ยวยายน้องปรุงก่อนนะคะแล้วก็จะตุ๋นไก่ไว้ ให้เขาเปื่อยสักนิดนึง ผงนัวลงไปตามชอบ น้ำปลานิดนึงจะไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะใส่แค่น้ำปลา ยายน้องก็จะไม่ยายน้องไม่ไม่ไม่กินเกลือนะคะ ยายน้องทำกับข้าวยายน้องจะไม่ไม่ใส่เกลือเลย นี่ ว้าว เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบกะเพรา แล้วก็พริกขั่วลงไปนะคะ ชิมน้ำก่อนค่ะ หอมค่ะ อือหือ เปรี้ยวนวลๆนะคะยายน้องชอบเปรี้ยวจัดใส่ลงไปหมดเลย ที่เก็บมาใส่ใบมะขามลงไปหมดเลย ว้าว หอมนะคะ หอมใบมะขาม ว้าว นี่ค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเลย กลัวไม่เผ็ดล้างน้ำหน่อยค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไป ต้มไก่ใบมะขามสูตรยายน้องนะคะ เข้าครัวง่ายๆสไตล์ยายน้องอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยใบกะเพราของเราข้างบ้านนั่นเอง ว้าว เด้อนางเดออีกแล้วค่ะกับข้าวยายน้องต้มไก่ใส่ใบมะขามนะคะ เครื่องจุกๆไปเลย ชิมค่ะชิม หอมใบกะเพราค่ะ แน่นอนจริงๆ ชิมค่ะชิม ไม่ต้องใส่น้ำปลาร้านะคะ เปรี้ยวพอแล้วค่ะ เพิ่มความเค็มอีกนิดนึง ว้าว ดื้อนางดื้อเลยค่ะ อยากกินอย่างก็เฮ็ดเอานะคะ เพราะว่า ยายน้องโชคดีค่ะ พี่สาวยายน้องเขาปลูกผักพืชสวนครัวข้างบ้านไว้ครบนะคะ ยายน้องก็เลยอยากกินอย่างก็หาวัสดุ วัตถุดิบข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ นี่ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ นี่ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพรา ว้าว แซ่บแน่นอนค่ะเพื่อนจ๋า อร่อยจริงค่ะ อร่อย ซดน้ำร้อนๆ อู้หู ได้เครื่องดื่ม ฟองฟองเย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ คงจะชื่นใจ อื้อหือ ไปกินกันเลย เข้าครัวง่ายๆ สไตล์ยายน้องนะคะ เพื่อนจ๋า